รัตนภูตวิสุทธิสารัง ขอน้อมนมัสการพระธรรม ซึ่งมีความบริสุทธิ์และความเป็นแก่นสารเป็นรัตนะ สังฆังนะเมรัตนภูตสุสีลทิฏฐิง ขอน้อมนมัสการพระสงฆ์ผู้มีศีลและความเป็นอันดีงามเป็นรัตนะ น้อมกายวาจาใจบูชาคุณพระรัตนตรัย โดยพร้อมเพรียงกัน อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวา สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ สวดนะโมสามจบพร้อมกัน นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะเชิญนั่ง โลกภายนอกกว้างไกลใครใครรู้ โลกภายในลึกซึ้งอยู่รู้บ้างไหม จะมองโลกภายนอกมองออกไป จะมองโลกภายในให้มองตน ก็ขออำนวยพรท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี ประธานในพิธี ตลอดจนถึง ท่านผู้มีเกียรติญาติโยมสาธุชนทุกๆท่าน ก็ ขออนุโมทนา ต้อนรับทุกๆท่าน สู่วัดปัญญานันทาราม ด้วยความตั้งใจ ด้วยปณิธานหมุดหมายเดียวกัน ในการมาวัดแห่งนี้ในวันนี้ เพื่อร่วมโครงการ โครงการอะไรโยมลองอ่านป้ายบางท่านยังไม่ได้อ่านลองอ่านดูหนึ่งสองสาม
โครงการส่งเสริมการ โครง โครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์และวัฒนธรรม จังหวัดปทุมธานี
ชื่อโครงการยาวมาก
โอ้โฮ <laughs>
นะจะได้จำวันได้ ขอเจริญพร ในโลกยุคใหม่ ที่การเดินทางสะดวกสบาย ไร้พรมแดน ระยะทางแห่งการ เข้าถึง อาจจะมีความสำคัญน้อยกว่าความลึกซึ้ง
ต้องถือให้นิด นิดหน่อยน้องเอาขาก่อน
ความเข้าใจในการเดินทาง
ฮะถือให้แป๊บนึงน้องเอาขาก่อนเมื่อย
ถึง หลายท่านก็ มีความรู้อยู่ในด้านนี้อยู่แล้ว คำพูดที่เราได้ยิน Travel is less than journey นั้นระยะทางไม่สำคัญ แต่
ผม
การเข้าถึงความเข้าใจสำคัญกว่า
ผมสั้นยาว
ในทางพระศาสนา ท่านแสดงถึงการท่องเที่ยวไว้สองลักษณะ
ต้องอย่างนี้เลยนะ
ที่เรียกว่า
เอาขายาวก่อนดิ
ยาตรา หนึ่ง
เออ
วิหารยาตรา การท่องเที่ยวเพื่อความเพลิดเพลิน
ดึงให้เรียบร้อยก่อน
สอง ธรรมยาตรา การท่องเที่ยวเพื่อธรรมะ ความจริง ความดี ความงาม นั้นการท่องเที่ยวจึงไม่ใช่แค่การพักผ่อนหย่อนใจ แต่เป็นโอกาสแห่งการ เปิดโลกแห่งการเรียนรู้ เปิดโลกทัศน์ สัมผัสประสบการณ์ชีวิตใหม่ สร้างคุณค่าทั้งทางวัตถุและจิตใจ การสร้างการเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจ ด้วย Creative Tourism Creative Economy นั้นแต่ละชุมชน แต่ละสถานที่ ของดีเขามีอยู่ และที่สำคัญผู้ท่องเที่ยวได้มีส่วนร่วม ส่วนการสร้าง การเพิ่มมูลค่า Value Added ด้วย Cultural Tourism นั่นเป็นคุณค่าในทางจิตใจ นั้น วัดจึงเป็นจุดบรรจบระหว่าง
นี่สวัสดีค่ะ
มูลค่าทางวัตถุทางเศรษฐกิจ
สวัสดีค่ะ
และคุณค่าทางจิตใจ วัดปัญญานันทารามเองก็มีโครงการหนึ่ง เรียกว่าโครงการเที่ยววัดให้ถึงธรรม มีกิจกรรมหลักๆอยู่สามอย่าง หนึ่ง พุทธอุทยานสังเวชนียสถานจำลอง วัดปัญญานันทาราม หนึ่งสถานแทนล้านภูมิปัญญา สอง ศูนย์พุทธศิลป์สามมิตินานาชาติ วัดปัญญานันทาราม และ นพพระเก้า ไหว้พระวัดเดียววันเดียวเก้าองค์ เป็นมงคลชีวิต นั่นหมายความว่าเราไม่ได้อาศัยการท่องเที่ยวเพื่อความเพลิดเพลิน แต่ต้องการเสริมเรื่องของสติปัญญา ซึ่งก็สอดคล้องกับโครงการที่เราดำเนินการอยู่นี้ ก็จึงอนุโมทนาและยินดี ก็ขอให้ทุกท่านได้มีความสุข ได้มีความสนุก ทั้งในการท่องเที่ยว อย่าเพียงแค่เห็น แต่ให้เข้าใจ อย่าเพียงแค่ถ่ายภาพ และแต่จง
พี่อุ๋ยสองขีด
ซึมซาบวัฒนธรรม
ไปอุตรดิตถ์มา
ความคิดความเชื่อ การที่เราเดินทางอย่างมีสติ เรียนรู้เคารพในความเชื่อที่แตกต่างกันให้เกียรติสถานที่
พี่หนุ่ยอะไร
นั่นเป็นความดีของนักเดินทาง
ต้องห้ามอยู่ใกล้
ก็ขออนุโมทนาขอให้การกิจกรรมดำเนินไปได้ด้วยดี ทุกท่านก็ได้รับประโยชน์สุขตามความต้องการของทุกท่านจงทั่วกันเทอญ
สาธุ
ขอขอบพระคุณพระเดชพระคุณ